อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานตุปทายะจตุวิสะสังวัชรุตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระ สหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะตุลาคมมาสัสสะเอกวีสติมังทินังวารวเสนะ วนะวุฒวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเขตพา สุขาสังคัสสะสามัคคี ติณโอกาสบัดนี้อาตมาจะแสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีคาถาเพื่อเป็นเครื่องโสดทรงองคศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสราธานบดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ ได้พากันปฏิบัติความดีตามที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงแนะนำไว้ วันนี้จะเอานำมาธรรมกถาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเหตุผลของความสุข ได้ปูในหมู่ชนทั้งหลายมาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค ได้แสดงไว้ว่าสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ชนเป็นเหตุให้เกิดสุข แต่ความจริงการพร้อมเพรียงของหมู่ชนนี้ต้องมีเหตุมีปัจจัย ในพระพุทธศาสนาทรงแสดงพระธรรมเทศนาไว้มากที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อที่เราเรียกว่าธรรมขันธ์ธรรมะทั้งหมดนั้นองค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงแสดงเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งความสามัคคีทั้งหมด วันนี้จะนำเอาหัวข้อธรรมในองค์สมเด็จพระบรมสุคตแสดงความสามัคคีในที่ปฏิบัติ มาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทในข้อนี้ท่านเรียกว่าสังหวัตถุทั้งสี่ประการ นั่นหมายความว่าบุคคลที่จะอยู่ร่วมกันให้มีความสุขต้องมีเหตุสี่ประการเข้าประพฤติปฏิบัติ เหตุสี่ประการในสังหวัตถุนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีกล่าวข้อแรกว่าทานังแปลว่าการให้ การหยิบยื่นโยนซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยวัตถุและปัจจัย เป็นเหตุหนึ่งให้เกิดความรักความสามัคคี ความสามัคคีจะมีขึ้นได้ต้องมีความรักการเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นเหตุ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้ทรงแสดงว่าถ้าต้องการมีความสามัคคีในหมู่ชนให้เป็นสุข จะต้องมีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันตามเหตุเขาขาดอะไรเราให้อย่างนั้นซึ่งไม่เกินวิสัย เราขาดเขาให้เขาขาดเราให้อย่างนี้จิตใจก็ย่อมเสมอกันเป็นเหตุความรักความสุขความสามัคคีเกิดขึ้น ข้อที่สององค์สมเด็จพระมหามุนีตรัสว่าปิยวาจา นอกจากจะให้ของใช้ของกินกันตามอัธยาศัยเป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็กล่าวว่าต้องใช้วาจาคือพูดดีด้วย เรื่องวาจาพูดนี่มีความสำคัญมากถ้าสะดุดใจกันก็โกรธกันได้ชั้นใด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าให้กันแล้วก็ต้องพูดดีด้วยพูดเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจไม่ใช้วาจาเป็นที่ขัดเคืองซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยความสามัคคีส่วนหนึ่ง แล้วก็สามองค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าอัตถจริยา นั่นก็หมายความว่านอกจากจะให้ของนอกจากจะมีวาจาดีแล้วก็ช่วยเหลือการงานระหว่างเพื่อนและบุคคลผู้หนึ่งถึงกัน ถ้าเขาขัดข้องเรื่องการงานถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราช่วยทุกอย่างอันนี้ก็เป็นปัจจัยความรักความสามัคคี ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสว่าสมานตตา เรื่องกล่าวว่าเราต้องเป็นคนไม่ถือตนไม่ถือตัว ที่มีตัวเสมอทำตนทำตัวเสมอกันกับเพื่อนนี่ก็เป็นปัจจัยของความรัก รวมความว่าความสามัคคีจะมีขึ้นได้จริงๆถ้าสามัคคีก็แต่พูดด้วยปากก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีแต่โทษคือพูดไม่จริง ถ้าจะทำให้จริงด้วยความสามัคคีแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าอันดับแรกต้องใช้สังหวัตถุสี่ประการตามที่กล่าวมา คือหนึ่งทานการให้ยื่นโยนสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน สองปิยวาจาใช้วาจาเป็นที่รัก แล้วก็สามอัตถจริยาทำตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นคือช่วยเหลือการงาน สี่สมานัตตาไม่ถือตัวไม่ถือตน ธรรมะขององค์สมเด็จพระทศพลพระพุทธเจ้าคงท้าทายว่าถ้าบุคคลผู้ใดกลุ่มบุคคลใดปฏิบัติได้อย่างนี้ความสามัคคีในกลุ่มคนนั้นจะไม่แตกสลายตัวจะเป็นปัจจัยเกิดความสุข แต่แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงอย่าลืม ถึงแม้ว่าเราปฏิบัติความดีเพียงใดก็ตามทีความเร่าร้อนมันก็ยังเกิดกับเราเป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เกิดมานี่รับกรรมสองอย่างคำว่ากรรมหมายถึงการกระทำถ้าจะถามว่าใครทำก็ต้องตอบว่าเราทำถ้าในชาติก่อนเราเกิดมาแล้วทำความดีไว้บ้างทำความชั่วไว้บ้างเพราะแต่ละชาติของบุคคล เกิดมาแต่ละชาติไม่มีใครทำความดีอย่างเดียวหรือก็ไม่มีใครทำความชั่วอย่างเดียวเหมือนกัน ต้องมีทั้งความดีและความชั่วไอ้ผลของความดีเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ผลของความชั่วเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ งั้นการที่คนเราทุกคนจะเกิดมานี่มีรูปร่างหน้าตามีอาการสามสิบสองครบถ้วนบริบูรณ์ ก็เป็นผลของความดีในชาติก่อนคือชาติก่อนเราเคยมีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วหรือว่ามีกรรมบถสิบบริสุทธิ์มาแล้ว ศีลห้าก็ดีกรรมบถสิบก็ดีเป็นปัจจัยบันดาลให้เราเกิดมาเป็นคนที่เรียกกันว่ามนุษย์ ถ้าเราไม่ไม่เคยมีศีลห้าครบถ้วนจะเกิดมาเป็นคนไม่ได้เลย จะต้องเริ่มต้นโดยการเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างวนเวียนกันอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ผลของความชั่วสลายตัวไปผลของความดีคือศีลห้าและกรรมบถสิบ เมื่อเหลืออยู่เป็นปัจจัยเราเกิดเป็นคนอันนี้เราน่าจะภูมิใจ ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นคนเนี่ยเราสร้างความดีมาแล้วคือศีลห้าและกรรมบถสิบ และข้อที่สองคนที่เกิดมานี่จะมีข้าวกินจะมีผ้านุ่งผ้าห่มจะมีของใช้จะมีบ้านอยู่ มากหรือน้อยเล็กหรือใหญ่ก็ตามทีเป็นเป็นผลของทานการให้ เราเคยให้ทานมาแล้วเราจึงมีทรัพย์สมบัตินี่ผลของทานให้เรามีสมบัติ และก็บริการที่สามความเป็นผู้ผู้มีปัญญาปัญญาของคนเกิดมานี่ไม่เสมอกันที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ากัมมังสเตวิภัชติ คนเกิดมาในโลกกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ที่กล่าวว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้มีความดีมีความจนมีความรวยมีฐานะมีความรู้ไม่สม่ำเสมอกัน เพราะว่าการทำกรรมมาไม่เสมอกัน ทีนี้ความดีที่เราจะมีสติปัญญาได้เพราะอาศัยเคยอบรมธรรมเคยฝึกธรรมมาก่อน นี่เป็นว่าองค์สมเด็จพระชินวรทรงยืนยันว่าเราเกิดเป็นคนได้เพราะอาศัยความดีเป็นเหตุ อาศัยความดีสำเร็จการในเป็นเหตุเป็นปัจจัย ฉะนั้นเมื่อบรรดาท่านทั้งหลายเกิดมาแล้วก็เพิ่งทราบว่าเราเป็นคนได้เพราะความดี เรามีทรัพย์สินได้เพราะความดี เรามีปัญญาได้เพราะความดีนั่นความดีในชาติก่อน แต่ในขณะในชาติก่อนเราก็ไม่ทำแต่ความดีอย่างเดียวเราก็ทำความชั่วด้วย ความชั่วอย่างอื่นมีมากมายแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าเหตุของความชั่วใหญ่มีห้าอย่างที่เรียกว่าปัญจเวรคือศีลห้า ศีลห้านี่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติเราเป็นผู้เคร่งครัดในศีลข้อที่หนึ่งคือปาณาติปาตาเวรมณี ข้อนี้จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารเป็นเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์กล่าวว่าคนที่มีศีลห้าข้อที่หนึ่งบริสุทธิ์ เกิดมาเป็นคนครั้งหลังจะเป็นคนมีอายุยืนนาน ไม่ตายระหว่างท่ามกลางอายุอย่างหนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนน้อยรูปร่างหน้าตาสวย แต่ว่าถ้าเราเมื่อถึงข้อที่หนึ่งมามาก เกิดมาก็เป็นคนอายุสั้นพลันตายบางท่านไม่ทันคลอดจากครรภ์มารดาก็ตาย บางท่านเกิดมาจากครรภ์มารดาไม่กี่วันก็ตาย บางคนพอเป็นเด็กเดินได้วิ่งได้ก็ตายบางคนพอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตายบางคนเป็นคนวัยกลางคนก็ตาย ที่ตายไวก่อนอายุไขประเภทนี้เพราะมีโทษปาณาติบาตหนัก ฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงกล่าวว่าจงเว้นปาณาติบาตเสีย ข้อที่สองถ้าว่าชาติไหนก็ตามถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในศีลข้อที่สองคือไม่ลักไม่ขโมยไม่คดโกงของบุคคลใด องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าที่กล่าวว่าสีเลนะโภคสัมปทา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมาใหม่ในชาตินี้หรือชาติไหนก็ตามที จะเป็นคนมีทรัพย์สินเยือกเย็น หมายความมีทรัพย์สบายๆ รวมความว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่จะไม่มีโจรไม่มีขโมยไม่มีไฟไหม้สลายตัวไป บ้านจะใส่กุญแจหรือไม่ใส่กุญแจก็ไม่มีใครเข้ามาขโมย แต่ว่าสำหรับสิ่งข้อที่สองถ้าเราละเมิดเกิดมาบางแต่บางชาติเราก็รักษาได้บ้างรักษาไม่ได้บ้างดีบ้างชั่วบ้าง ตรงนี้ความชั่วที่เราทำไว้ด้วยแก่การคดกันโกงทรัพย์สินสมบัติของชาวบ้านการขโมยยื้อแย่งก็ดี ถ้าบังเอิญมันมีขึ้นมาแล้วก็ชาตินี้ทรัพย์สมบัติของเรา จะต้องสลายตัวไปไฟไหม้บ้างโจรลักบ้างน้ำท่วมเสียหายบ้างลมพัดสลายตัวไปบ้าง อันนี้เป็นความชั่วที่เราทำมา อย่าลืมว่าเราเกิดมาแต่ละชาติทำทั้งความดีและความชั่ว ประเดี๋ยวจะคิดว่าเข้ามาถึงพุทธศาสนาแล้วทำไมจะมีความเดือดร้อนไอ้ความเดือดร้อนและความสุขมันอยู่ที่เราทำเอง ไม่มีใครมายกยอปอปั้นให้ มาว่ากันถึงสิ่งข้อที่สาม ถ้าเราเคารพในสิ่งข้อที่สามไม่นอกใจสามีและภรรยา อันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเกิดมาชาติใดก็ตามที คนของเราที่อยู่ในปกครองจะอยู่ในวาดเป็นอย่างดีคือไม่ดื้อไม่ด้าน ถ้าบุคคลใดถ้าเคยละเมิดศีลข้อที่สามคือกาเมสุมิจฉาจาร เมื่อผลนั้นสนองคนในวาดในผู้ในปกครองของเราจะดื้อจะด้านไม่อยู่ในวาดสร้างความลำบากลำคาญใจให้เกิดกับเรา ศีลข้อที่สี่องค์สมเด็จพระชินวรทรงตรัส มุสาวาทคำว่ามุสาวาทที่หาว่าเราประพฤติปฏิบัติได้มาในกาลก่อน สมเด็จพระชินวรทรงตรัสว่าชาตินี้ทั้งชาติ เราจะมีแต่ความสุขจากวาจาคือเลี้ยงตัวไว้ด้วยปากเฉยๆจะพูดอะไรก็ตามทีมีคนอยากจะฟังอยากจะเคารพอยากจะเชื่อถือ แต่ว่าถ้าเคยโกหกมดเท็จเข้ามาในชาติก่อนปากชาตินี้ก็หาดีไม่ได้พูดดีก็กลายเป็นชั่ว เอาตัวไม่รอดเพราะปาก แต่มาสิ่งข้อที่ห้าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าใครรักษาได้คือไม่ละเมิด เกิดมาชาติใดก็ตามทีจะไม่เป็นโรคประสาทและจะไม่เป็นโรคบ้า ถ้าการโทษในการดื่มสุรามีไรมีอยู่สมเด็จพระบรมครูตรัสว่าบุคคลนั้นถ้าแรงไม่แรงเกินไปก็เป็นโรคประสาท ถ้าเมามากเกินไปก็เป็นโรคบ้า ก็มีคนมาพูดให้ฟังบ่อยๆกฐินก็ทอดบวชก็สร้างศาลาก็สร้างประปาก็ทำสังฆทานก็ถวาย แต่ว่าทำไมจึงป่วยไข้ไม่สบายอยู่เสมอเจ็บไข้ได้ป่วยคือมีคนมามาต่อว่า ก็เขาได้โปรดทราบว่าไอ้ความชั่วและความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มันปรากฏไม่ใช่คนอื่นเขาทำไม่ใช่พระศาสนาทำให้และความสุขและความทุกข์พระศาสนาก็หยิบยกออกไปไม่ได้เช่นเดียวกัน อีกองค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าขาตารูตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอก บอกให้จะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามเป็นเรื่องของท่านเหมือนกับแม่ครัว ที่ยกอาหารมาตั้งข้างหน้าเชิญให้รับทานถ้าเราไม่กินที่อย่างมันอิ่มได้ยังไง ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาก็เช่นเดียวกัน ตอนนี้มาเห็นว่าถ้าเราปฏิบัติความดีสี่ประการตามที่กล่าวมาข้างต้น คือหนึ่งการทานการให้เราก็ให้ สองปิยวาจาวาจาอ่อนหวานแล้วก็ทำแล้วก็พูด สามอัตถจริยาการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นเราก็ทำสี่สมานัตตาการทำตนเสมอกันเราก็ทำอย่างนี้จะถือว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ ก็ต้องตอบว่าผลทั้งสี่ประการเป็นปัจจัยเกิดความสุข แต่ความทุกข์ที่มันอาจจะเกิดกับเราได้เช่นเดียวกันถ้ากรรมที่เป็นกุศลคือความชั่วชาติก่อนมาสนองใจเรา แต่อย่างนี้ท่านหนึ่งที่กล่าวว่าท่านมีสังหวัตถุอย่างดีนั่นคือนางวิสาขามหาอุบาสิกา นางวิสาขามหาอุบาสิกานี่มีทั้งสังหวัตถุมีทั้งศีลมีทั้งธรรมดีมาก เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในด้านวัตถุมีความสำคัญคือได้การเงินการทอง ขึ้นชื่อว่านางวิสาขาก็ดีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ดีย่อมบำรุงพุทธศาสนาอย่างดีเลิศ ไม่อั้นในการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการบุญเรื่องการกุศล แต่ว่าท่านทั้งสองคนนี้ก็ถูกโทษหนักในการบางครั้ง อย่างนางวิสาขามหาบาสิกานี่ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปี พออายุได้สิบหกปีท่านก็แต่งงานเมื่อแต่งงานไปแล้วในตระกูลของท่านเคารพพระพุทธศาสนา แต่ว่าตระกูลของสามีเคารพอเจลก พวกเดรัจฉีเคารพเป็นคนละศาสนา ท่านไปอยู่บ้านพ่อผัวไปอยู่กับสามีก็ต้องปฏิบัติบิดาของสามี บ้านนั้นเขาไม่เคารพพระ แต่ก็เอิญบังเอิญมีพระอยู่ไม่ไกลนักตอนเช้าเช้านางวิสาขาก็นำอาหารมาให้พ่อของสามีบริโภค แล้วก็ต้องยืนเฝ้าอยู่คอยปฏิบัติพ่อของสามี ก็พอดีพระท่านก็มายืนบิณฑบาตตามธรรมดาของพระเวลาบิณฑบาตย่อมไม่ใช้เสียง ขอด้วยอาการดุษฎีภาพมายืนสักครู่หนึ่งเมื่อมีใครก็ไม่ใส่ท่านก็เดินเลยไป มายืนแบบนั้นพอวันที่สามบิดาของสามีเห็นพระเข้าแกก็แกล้งก้มหน้าก้มตากินข้าวเฉยๆแล้วว่านางวิสาขาเห็นพระเข้าก็เลยยกมือไหว้บอกพระคุณเจ้าข้า นิมนต์พระคุณเจ้าไปโปรดบ้านอื่นพระเจ้าข้าที่บ้านนี้ไม่มีใครเขาใส่บาตรเพราะเขากินของเก่า คำพูดเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นปัจจัยพ่อผัวโกรธจัด คำว่าของเก่าหมายถึงว่ากินอุจจาระแต่ความจริงนางวิสาขาต้องมีความหมายว่าการกินของเก่าว่าบ้านนี้จะเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาได้ เพราะอาศัยการให้ทานในการก่อน ตามที่องค์สมเด็จพระชินวรท่านทรงสอนไว้แต่ถ้าว่าพ่อผัวเป็นอันธพาล หาว่านางวิสาขาดูถูกดูหมิ่น ก็จัดการขับไล่นางวิสาขาออกให้กลับไปบ้าน นางวิสาขาเมื่อแต่งงานไปแล้วพ่อให้พราหมณ์ไปคนไปเป็นประธานให้เป็นตุลาการ เธอก็บอกว่ายังไปไม่ได้ถ้าฉันมีความผิดจริงฉันจะไป ถ้าฉันไม่มีความผิดจริงฉันไม่ไป ให้พระพราหมณ์ไปคนมาพิพากษาในที่สุด การพิพากษาก็พ่อผัวกลายเป็นคนผิด เมื่อพ่อผัวกลายเป็นคนผิดนางวิสาขาไม่ผิดเมื่อเธอเป็นฝ่ายถูกชนะความแล้วเธอก็จะกลับ ต้องถือว่าถ้าที่ใดเขาไม่ต้องการเราถ้าที่นั้นเรายังแสดงความบริสุทธิ์ไม่ได้เราจะยังไม่ไป ถ้าหากว่าเราชนะความถือว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์เราจะไปในที่สุดพ่อผัวก็ต้องอ้อนวอนขอให้อยู่ นางวิสาขาก็กล่าวว่าถ้าจะให้อยู่ก็ได้แต่ต่อที่ไปต้องอนุญาตให้พระมาบิณฑบาตและมาฉันที่บ้านนี้มาเทศที่บ้านนี้ได้ พ่อผัวก็ยอมรับ นี่เป็นว่าการทำความดีในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ว่าจะมีผลด้วยความสุขอย่างเดียว ไอ้กรรมที่เป็นอกุศลของเรามันมาให้ผลมันก็มีความทุกข์แล้วไม่เช่นนั้นเมื่อเราดีเขาชั่วก็ทำให้เรามีความทุกข์เหมือนกัน ก็ขอเล่าเรื่องนี้ต่อไปสักหนึ่งเวลาได้หกนาที เป็นนั้นว่าเมื่อนางวิสาขาชนะเขาดีแล้วพ่ออนุญาตว่าจะอาราธนาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมาเมื่อไรก็ได้ ฉะนั้นนางวิสาขาจะได้แสดงให้บิดาของสามีทราบ ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันตสาวกก็ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมมีปาฏิหาริย์พิเศษ เธอจึงได้จุดธูปไว้ในกลางแจ้งกล่าวคำอาราธนาองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์พร้อมไปด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยรูปให้มาฉันที่บ้านในวันพรุ่งนี้ แต่ความจริงจากเมืองสาเกตกับที่เมืองเธออยู่นี่เดินทางหลายวันกว่าจะถึง ท่านพ่อผัวก็ถามว่าเธอพูดอะไร เธอก็บอกว่านิมนต์พระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสาวก ท่านพ่อผัวก็ถามว่าเธอนั่งพูดคนเดียวอยู่ชานบ้านนี่พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน เขาก็เรียนว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองพาราณสี พ่อผัวก็ถามว่าเมืองพาราณสีกับที่นี่พูดกันได้ยินหรือ นางวิสาขาก็บอกว่าถ้าคนอื่นอาจจะไม่ได้ยิน แต่ถ้าว่าพระพุทธเจ้ากับบรรดาพระสาวกที่เป็นอรหันต์ปริสมิทายานก็ดี ผู้ทรงอภิญญาหกก็ดีสามารถจะได้ยินได้ พ่อผัวก็ตั้งหน้าตั้งตาดู ว่าเธอถามว่าเธอนิมนต์มาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมเธอก็บอกว่าใช่ ฉะนั้นเธอยังเขายังตั้งใจดูว่านางวิสาขานิมนต์พระนะพระจะมาหรือเปล่า แต่ข่าวนี้ปรากฏไปถึงบรรดาเจรกทั้งหลายเพราะวันรุ่งขึ้นตอนเช้า บรรดาเจรกทั้งหลายก็มาบ้านท่านมหาเศรษฐีเพราะเป็นบิดาของสามีนางวิสาขา บอกว่าวันนี้ถ้าพระสมณะโคดมกับพระสาวกมาอย่าไปหาไปเองขาดแล้วก็ห้ามกัน คือเขาเลยกักบริเวณไว้มาถึงเวลาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาพร้อมด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ก็เหาะมาทางอากาศมาลงชานบ้านของนางวิสาขามหาอุบาสิกา เป็นเหตุให้อัศจรรย์ เมื่อองค์สมเด็จพระพักวันบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเข้าพักที่แล้วนางวิสาขา ยังบอกให้ไปตามพ่อผัวว่าเวลานี้ให้มาไหว้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อคนใช้ไปบอกปรากฏว่าเจลกห้ามนางวิสาขาก็ไม่ว่า เมื่อสมาทานศีลถวายทานเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตอนจะเทศ นางวิสาขาก็ใช้คนให้ไปตามพ่อผัวอีกว่าคราวนี้พระพุทธเจ้าจะเทศต้องมาแน่เพราะแพ้คดีเขาไปแล้วเพื่อพระแพ้คดีนางวิสาขาอยู่ต้องปฏิบัติตาม บรรดาเจลกบอกว่าไปไม่ได้พ่อผัวก็บอกไม่ได้เราแพ้คดีเขาต้องตามใจเขา ว่าเจลกก็บอกว่าถ้าจะไปก็ได้ต้องต้องกั้นมากั้นม่านเจ็ดชั้นให้ฟังนอกชั้นที่เจ็ด นางวิสาขาก็ตามใจ สั่งให้คนกั้นม่านเจ็ดชั้นพ่อผัวฟังในชั้นที่เจ็ด อาศัยที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทราบอัธยาศัยว่าพ่อผัวของนางวิสาขาจะเป็นพระโสดาบันเพราะบุญในการก่อนดีอยู่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูจึงเทศให้ตรงกับอุปนิสัยความต้องการของพ่อผัวนางวิสาขา เมื่อฟังไปมีความชอบใจไปก็เปิดม่านขึ้นมาทีละชั้นละชั้นเพื่อสุดเปิดม่านชั้นที่เจ็ด ออกมากราบสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในตอนนั้นท่านก็ได้พระโสดาบันนี่บรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านเรื่องนี้ยาวมาก ในการนำข้อนี้มาเทศก็เพื่อจะทราบว่าหากว่าท่านผู้ใดปฏิบัติในสังหวัตถุทั้งสี่ประการ เป็นปัจจัยความสุขเป็นปัจจัยความสามัคคีก็จริงแหละแต่ถ้าว่า ต้องเข้าใจในกฎของกรรมด้วยว่ากรรมังสัตเตวิภัจติกรรมย่อมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ คนที่เกิดมาในโลกทุกคนมีหน้าตามีอาการสามสิบสองเหมือนกันจะถือว่าดีเท่ากันเลวเท่ากันย่อมเป็นไปไม่ได้ ถ้าคนใดมีความชั่วมากก็นิยมความเลวมากปฏิบัติความชั่วมากนิยมความเร่าร้อนมาก ถ้าบุคคลใดเกิดมามีความดีมากก็นิยมความสุขความสำราญมาก บางคนใดที่มีความดีย่อมพอใจในความดี ถ้าคนใดที่มีความชั่วอยู่เช่นศัตรูขององค์สมเด็จพระบรมครูคือพระเทวทัตเขาก็ไม่พอใจชั้นใด ฉะนั้นการที่ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตนอยู่ในสังหวัตถุทั้งสี่ประการ จงเข้าใจว่าสังหวัตถุสี่ประการนี้เป็นปัจจัยความสุขก็จริงแหละแต่ว่าไม่สามารถจะละเมิดกฎของกรรมได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเทศนามาในเรื่องราวสังหวัตถุทั้งสี่ประการก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้